บ้านตัวเองดูแลตัวเองดี
สวัสดีค่ะ
จะไม่กังวลมาก
วันนี้
คุณผู้ชมคะสำหรับภาพที่อยู่ด้านหลังของดิฉันขณะนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของจุดตรวจนะคะที่ทำการในการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกค่ะ
ได้ถอดเครื่องทำน้ำแข็ง ในการ บำรุงรักษานะ ถอด
ซึ่งก็จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ท่อน้ำต่างๆออกมา ล้างคราบตะกัน เพราะว่า
มาลงทะเบียนนะคะมีบัตรประชาชนหรือว่าเรามาบัตร
ตอนเอาไป แคมปิ้งที่ไร่แตงโมชายสิบอ่ะ
พร้อมกรอกจะลงทะเบียนเพื่อที่จะทำการตรวจค้นหาเชื้อซึ่งจุดเหล่านี้จะมีการเคลื่อนย้ายนะคะไป
มันมีแต่คอมเพรสเซอร์ทำงานมีแต่ความเย็นไม่มีน้ำแข็งออกมาไม่มีน้ำ คือน้ำมันไม่ ไม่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 ดันน้ำออกไปจากปั๊มน้ำตรงที่เราเห็นเนี่ยนะ
ที่ต่างๆโรงพยาบาลใหญ่ และในอีกไม่กี่วันค่ะก็โรงพยาบาลใหญ่ระบุว่าอาจจะมีการทำความสะอาดครั้งใหญ่
ก็เลยลองแกะดูเพราะว่าช่างนะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
เพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนให้กับชาวจังหวัดนนทบุรีค่ะและนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดที่จังหวัดนนทบุรีฟ้ารัฐมนตรีเอฟ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย ปิดหมดนะคะ แต่เราก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะตันนะคะก็เลยลองถอดดู
ห้า จีค่ะ ด้วยนะคะตลาดกลางบาง
เคยถอดเครื่องชงกาแฟสดมา ก็เลยพอจะรู้ว่าระบบ
ร้าน
การทำงานของพวกนี้มันจะเป็นพวก
วันเปิดให้บริการ
มีระบบปั๊มน้ำเพิ่มเติมคือมีคอยเย็นด้วย
ครับเพราะว่าตลาด เขาก็ต้องทำความสะอาดเพราะว่า
แต่ว่าเครื่องทำกาแฟสดจะเป็น
มันมีจุดพบใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าโดนอยู่ไกลประมาณใกล้ตลาดมาเท่าไหร่นะร้อยเมตรร้อยเมตรอันนั้นจำเป็นต้องปิดสิบวัน
หม้อต้มทำความร้อนนะคะ ก็ไข อันนี้ เราก็กำลัง
นะครับเพื่อ
จะดูว่ามันเป็น
กักกันโรคแล้วก็ตรวจสอบให้ละเอียดนะครับ
มันทำน้ำแข็งแล้วล่ะเพราะว่าน้ำมันเริ่มเดินทำความสะอาดอยู่
ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ อีกไม่นานเกินรอนะครับก็จะกลับมาปกติแต่ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาทำ
อันนี้ตั้งตั้งเวลาไว้น้อยเพราะว่าเราจะทำน้ำแข็งอย่างรวดเร็วเพื่อทำความสะอาดมันอีกรอบนึง
หน้าที่เขาให้เรียบร้อยไปก่อน เอาละครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะรู้ตัวโชเฟอร์แท็กซี่หื่นแล้วนะครับที่ไปขอ
รีวิวไว้ทำดูเพราะว่าบางทีถอดแล้วลืมเป็นคนขี้ลืมค่ะ
ส่งจดหมายน้อยไปให้เด็กปั๊มเนี่ยนะครับแล้วก็ไปขอเบอร์เขาเนี่ยนะสุดท้ายตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่นะครับ
นี่เครื่องทำน้ำแข็งมันก็จะเป็น
โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นะครับพี่ชายเขาเผยว่าน้องเนี่ย
ลักษณะแบบนี้ปล่อยน้ำออกมาตอนนี้เป็นปกติแล้วนะคะ
เพิ่งตกงานเพราะว่าทำงานก่อสร้างและมาขอขับรถ
ตอนแรกเนี่ยน้ำจะไม่ไหลออกมาแต่ คอมเพรสเซอร์ทำงานก็จะมีคราบความเย็นต่างๆเกาะอยู่ที่ตามช่องทำน้ำแข็งต่างๆ
ขับมาแค่ไม่เกินสิบวันก็ก่อเรื่องขึ้นมาซะแล้วนะครับ โชเฟอร์แท็กซี่อัลติสโตโยต้าอัลติสสีส้มเนี่ยฮะทำทีว่าไม่ได้เนี่ยซื้อของกับพนักงานสาวประจำปั๊มในพื้นที่ตำบลบางเดื่อ
เราก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ต้องถอดล้างไส้นะ เรามาดูการทำน้ำแข็งของมันนะคะว่ามัน
อำเภอเมืองปทุมธานี และยื่นจดหมายน้อยมีข้อความซ่อนอยู่นะครับผู้หญิงอ่านเขาก็ตกใจครับประมาณว่าพี่ขอเลียได้ไหมนะและตามมาที่ห้องน้ำแต่ถ้าไม่ก็ขอโทษด้วยนี่มีแอบเกรงใจด้วยด้วยนะครับ
จะ ไหลออกมาเป็นยังไง อีกนิดนึงแป๊บนึง ประมาณสักอีกห้านาที
ล่าสุดครับพี่ชายของแท็กซี่คันนี้ออกมาพูดว่าน้องคนนั้นชื่อหลั่นหรือปุ้ยอายุสี่สิบปีเป็นน้องชายของตัวเองนี่แหละฮะ
ปกติจะทำไว้รับประทานเองนะคะ แล้วก็
และประกอบงานก่อสร้างในตลาดกะดีมาขอตัวเองขับรถได้เพียงสี่วันและกินนอนอยู่ที่บ้านตัวเองเสร็จสรรพเลย
มีขาย แช่ฟิตไว้ขายที่ ร้านพวกเราเองฟู้ด
ก่อนจะมาก่อเรื่องดังกล่าว
แอนด์คอฟฟี่ที่
ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยตนเองกำลังเข้าบ้านก็เห็นน้องชายของวีตำรวจขับรถสวนออกไป
บางไทรอำเภอบางไทรจังหวัดนนทบุรีพอดีซื้อทาวน์เฮาส์ตรงนี้นะคะก็เลย ย้ายร้านจากเกษตรเรสซิเดนต์
และก็เลยทราบเรื่องว่าน้องชายไปก่อเหตุงามไส้เข้าซะแล้วนะครับจึงพยายามติดต่อขอร้องให้มาพบตำรวจแต่ว่า
ให้หลาน พี่คนที่รู้จัก ดำเนินกิจการต่อ ทำเก่งค่ะคนนั้นแล้วก็
น้องชายไม่กลับนะครับและหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลย
ย้ายมาที่นี่เราก็ การหาน้ำแข็งมา
วันนี้ตนก็ยังโทรไปอีกนะหาเพื่อนแท็กซี่ที่คุ้นเคยกับน้องเนี่ย
ขายมันก็ยากนิดนึงก็เลย ลงทุนซื้อตัวนี้ไว้เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมาก
ให้มาให้พาน้องมามอบตัวหรือว่าหากพบเห็นน้องชายก็ให้บอกด้วยเพราะว่าตอนนี้ตนก็ไม่รู้ว่าน้องชายอยู่ที่ไหน
ใส่แช่ฟิตทำใส่แช่ฟิตไว้แล้วก็พอถึงเวลาขายแล้วก็นำออกมาขายได้
ตำรวจนะครับพันตำรวจเอกณพัฒน์เดชโชติวิทย์ผู้กำกับสภ.เมืองปทุม
แถมได้น้ำแข็งที่ ออกมาจากน้ำกรองนะคะ
และชุดสืบสวนออกหาข่าวและ
ก็สะอาดค่ะ สะอาดในระดับหนึ่ง
ติดตามตัวเพื่อมาสอบปากคำและดำเนินคดีอันนี้รู้ตัวแล้วก็คงไม่ไม่นานเกินรอได้ตัวนะ
คือมันไม่ได้ใส่สารอะไรเลยเป็นน้ำแข็งก้อนนี่แหละ แข็งปั๊บขายปุ๊บ เป็นอเมริกาโน่เย็น คาปูชิโน่เย็นชาเย็น
ครับ ไปดู
นมเย็นได้หมดเลยค่ะปั่นก็ได้
สบค มาแล้วนะครับเป็นเลขล่าสุด ครับ
เดี๋ยวรอทำน้ำแข็งสัก
สถานการณ์ที่เราต้องติดตามกันทุกวัน
สักครู่หนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ สองร้อยห้าสิบ วันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แต่ก็ยังไม่อยากให้นิ่งนอนใจนะครับ ที่นำเรียนว่าที่ตอนนี้ตัวเลขกำลังเข้าไหลเข้ามาเนี่ยต้องมีการเรียกอะไรฮะ verify หรือการ ทำให้มันชัดเจนขึ้นเนี่ยรออยู่จำนวนพอสมควร เพราะฉะนั้นณตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ มันยัง มาสามารถที่จะบวกเพิ่มบวกเพิ่มบวกเพิ่มเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟอีกทีหนึ่งนะครับ เสียชีวิตยังคงเดิมนะครับ หกสิบเอ็ด รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลใน สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ อันนี้รวมพวกที่กักตัวอยู่ในสถานที่ที่เป็นหอพักอะไรต่างๆของแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับ มาดูเป็นกราฟเราจะเข้าใจ
ชุดเล็กไปก่อนนะ
มากขึ้นนะครับ อย่างที่เรา
ได้
ได้เคยใช้กราฟอย่างนี้อธิบายเป็นแผนภูมิ
ไม่ซีเรียส
อธิบายนะครับ วันนี้เนี่ย ห้าสิบเอ็ดจังหวัดแล้วนะครับ
กุ้งจ้ะ
จะเห็นว่า เส้นสีแดงคือเส้นที่เป็นการรายงานผู้ป่วยรายใหม่ วันต่อวันนะครับ เมื่อวานนี้พุ่งสูงที่สุด สองร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้ลงมา ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าลง แต่ว่าวันนี้รายงาน ออกมาเป็นแบบตัวเลขที่ เขาเรียกว่าเป็นทางการก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับ ณ ตอนนี้มีผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นก็คือที่หนองคาย กาญจนบุรี แล้วก็สมุทรเอ่อมหาสารคามขอโทษครับ มาดูครับในการกระจายและเชื่อมโยงอยู่กับคลัสเตอร์ต่างๆ วันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ย ที่สืบสวนสอบสวนโรคไปแล้วพอได้ความแล้วนะครับ ก็คือกลุ่มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
เอาไปไหน
เนี่ยนะครับ
ซอสพริก
ก็พบว่าเกี่ยวข้องกับสมุทรสาครเนี่ย สิบเอ็ด ระยอง หนึ่ง นะครับ สถานบันเทิงสถานที่ชุมชนอาชีพเสี่ยง สามสิบสอง แต่ก้อนใหญ่ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมยังต้องค้าง ตัวเลขต่างๆเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนไว้ก่อนนะครับ ติดค้างมาหน่อย เพราะทีมสอบสวนโรคขอเวลา นะครับ ทำให้ชัดเจนกับชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้ถึงจะ
ครับ ชัดเจนตัวเลข
จากคุณหมอทวีสินนะคะ สบคแถลงวันนี้เราบวกเพิ่มอีกค่ะ ผู้ติดเชื้ออีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนอยู่ใน state quarantine สิบสาม คน
ครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ที่แยกเป็นการตรวจคัดกรองเชิงรุกแรงงานต่างด้าวเก้าคนนะคะแล้วก็ติดเชื้อในประเทศที่เป็นคนไทยเนี่ยตามจังหวัดต่างๆอีก
ไอ้ไส้อั่ว เอามาบี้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 แล้วก็ทอดได้ไหม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนด้วยกันตอนนี้ในการระบาดระลอกใหม่
บี้บี้แล้วทอดแต่ไม่ใช่ก็คือทอดอ่ะ ทอดให้มันกรอบ
พบผู้ป่วยในพื้นที่ทั้งหมด
ก็ถึงจะทอด
ห้าสิบเอ็ด จังหวัดด้วยกัน วันนี้ที่บวกเพิ่มอีก สาม จังหวัด พูดง่ายๆว่าจังหวัดไข่แตกนะคะ
อ่า
ก็คือหนองคาย มหาสารคาม และกาญจนบุรีค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าพบผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์สมุทรสาครเนี่ยสิบเอ็ดราย
ค่ะ
ระยองหนึ่งรายนะครับแล้วที่จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆก็คือพวกสถานบันเทิงทั้งหลายเนี่ยพบถึงสามสิบสองราย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันอยู่ระหว่างสอบสวนโรคอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดราย
กลุ่มใหญ่
อ่ากลุ่มใหญ่เลยแล้วยังไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างคือรู้ซะก่อนก็จะได้ป้องไว้ได้นะเหมือนที่นนทบุรีอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นนะครับก็ตัวเลขวันนี้ก็ลดลงจากเมื่อวานก็เหมือนจะน่าชื่นชมแต่ก็ยังไม่น่าชื่นใจเท่าไหร่สำหรับประชาชนทั่วไปนะ
ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเอง
นะครับอันนี้ต้องระมัดระวัง ครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่อ่างเก็บน้ำคลองสียัดหน่อยนะคุณผู้ชมที่เป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพไปเที่ยวกันที่ฉะเชิงเทราแล้วปรากฏว่าเรือนำเที่ยวมันล่มทำให้คนจมน้ำพบว่าเป็นศพเสียชีวิตไปแล้วสองหายอีกหนึ่งอีกเก้าคนเนี่ยกระโดดว่ายน้ำหนีตายขึ้นฝั่งกันมาได้นะคะอ่างเก็บน้ำคลองสียัดเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากเนื้อที่ ห้าหมื่น ไร่อะค่ะลึกลาดชันตั้งแต่ สิบ เมตรจนถึง ห้าสิบ เมตรอยู่ที่เขาตะแบกบ้านท่าคานในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตอนนี้มันก็หยุดทำน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะปล่อยน้ำแข็งออกมา
เริ่มแรกเนี่ยคนที่หายไปใต้น้ำสามคนก็คือนางรัชดา
จากช่องนะ
ปิตาคเนอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นภรรยาคนขับเรือมีนายตั้งฮวดใช้อายุ หกสิบห้า ปีและนายเทิดศักดิ์ดาบไทยอายุห้าสิบสองปี
ถามว่าใช้เวลานานไหมมันก็ต้องการทำน้ำแข็งเองมันก็ต้องใช้เวลานาน
สองคนหลังเป็นนักท่องเที่ยวนะคะส่วนอีกเก้าคนที่อยู่ในเรือลำเดียวกันกระโดดหนีตายว่ายขึ้นฝั่งได้สำเร็จ
นิดนึง แล้วเราก็พยายามที่จะทำไว้เผื่อไว้แล้วก็แช่แช่ตู้ฟรีซไว้นะคะ
คนขับเรือคือนายประคองบุญเลี้ยงค่ะเขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันเข้าช่วงท้ายเรือเร็วมากเขาก็เลยเตือนนักท่องเที่ยว
เราก็นำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างคือเอามารับประทานเองหรือไม่ก็
โดดลงจากเรือแล้วเกาะเรือไว้แต่ด้วยความตกใจไม่มีใครเกาะเลยต่างฝ่ายต่างว่ายน้ำหนีตายกันไปตัวของนายประคองเองก็พยายามว่ายช่วยนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะและพอมองย้อนกลับไปอีกทีนักท่องเที่ยวสองคนกับภรรยาตัวเองจมหายไปในอ่างเก็บน้ำสองทุ่มค่ะพบศพแรกก็คือนายเทิดศักดิ์ดาบไทยอายุ
นำมาจำหน่ายหมายถึงว่า ใส่เป็นเครื่องดื่ม กาแฟอะไรอย่างที่บอกไป นี่ออกมาแล้วนะคะระบบมันก็จะทำงานอัตโนมัติ
ห้าสิบสอง ปีสามทุ่มพบศพของนางรัชดาภรรยาคนขับเรือเสียชีวิตแล้วเช่นเดียวกัน
เรียบร้อยนะคะ มันก็ทำเรียบร้อยแล้ว
ยุติการค้นหาไปตอนเกือบเกือบเที่ยงคืนเพราะว่าน้ำมันลดลง
น้ำแข็งนี้เรายังไม่รับทานนะคะ ถ้า ถ้ารับประทานเองจะใส่ถุงมือให้ลูกค้านะ
ชั่วโมงวันนี้เดี๋ยวค้นหาเพิ่มเติมอีกนะคะอีกคนสุดท้ายก็คือนายตั้งฮวดใช้ที่ยังสูญหายอยู่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาจากกรุงเทพล่องเรือ
ก็จะเป็นก็ จริงๆก็ดูสะอาดแล้วล่ะ แต่ว่าเราจะทำ ทำทิ้งเพราะว่า เราเพิ่งจับมือล้างเครื่องล้างอะไรให้
อันนี้เป็นแบบ มีรถกระบะ เดินสวนทางมานะครับ แบบนี้ปลอดภัยกันครับสามเลนมอเตอร์ไซค์นะครับ
อะไรที่ทำได้เราก็จะลองทำดู
เฉี่ยวหัว
เพราะเราก็มีความรู้บ้าง
ตายปาฏิหาริย์เลยครับ
มีประสบการณ์จากการซ่อมเครื่อง
ห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เองฮะพันตำรวจเอกสหวัฒน์กาทอง
ชงกาแฟเอง คือขายกาแฟมาหลายปีแล้วล่ะ
ร้อยเวรสารวัตรเวรสอบสวนสภ.
โอเค วันนี้เราไปดูเล่นก่อนแล้วก็
ประจันตคามนะครับ รับแจ้งเหตุมีรถยนต์กระบะ
เรียบร้อยละ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ
แล้วมาขอความช่วยเหลือ